คุณเคยฝันว่าได้รับอาวุธหรือศัสตราวุธหรือไม่ ความฝันนี้อาจไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะมันกำลังบอกอนาคตบางอย่างกับคุณ ทำนายฝัน ฝันว่าได้รับศัสตราวุธต่างๆ การงาน ฝันว่าได้รับอาวุธหมายถึงคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ หรือมีเครื่องมือใหม่ที่จะช่วยให้ทำงานสำเร็จ แต่ถ้าอาวุธนั้นคมมากอาจหมายถึงการแข่งขันสูงต้องระวังศัตรูหรือคนคิดร้าย การเงิน มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษได้เงินจากความสามารถเฉพาะตัว แต่ต้องระวังรายจ่ายที่เกิดจากความใจร้อน โชคลาภ ฝันลักษณะนี้มักหมายถึงจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา ถ้าอาวุธสวยงามหรือตกแต่งดีจะมีโชคก้อนใหญ่แบบไม่คาดคิด ความรัก คนโสดอาจพบรักใหม่จากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด คนมีคู่ระวังการทะเลาะด้วยคำพูดแรงๆควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ สุขภาพ ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเช่นของมีคมบาด แต่โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดี เลขมงคล สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สาม เก้า นี่คือคำทำนายฝันเรื่องการได้รับศัสตราวุธต่างๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหากชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ